猛特訓を積んできたんだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมมีตู้เข้ามาใหม่ครับ ก็คือตู้นี้นะฮะ เข้าไปดูกันครับ
俺を倒すなんて10年早いんだよ。
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ Dream Collection ฮะ ราดุงกล้วยนะฮะ ก็เอาเป็นว่า Dream Collection รอบนี้นะฮะแน่นอนว่า ID หลักของผมนะฮะไม่ได้เปิดครับ ID รองนะฮะ ก็ไม่ได้เปิดครับ ก็เอา ID ดองแบบ ใหม่ๆเลย มาเปิดนะฮะเนื่องจากว่าตัวละครของมันนะฮะ เป็นสาย debuff ซึ่ง มันไม่เหมาะกับทีมผมและ ตัวอัปเรตร่วมตู้นะฮะที่ดีๆอย่างไทเกอร์บานนะฮะทั้ง2 ID นะครับผมมีหมดแล้วครับเหลือเพียงแต่ซันตานวยนะฮะที่ไม่มีครับแน่นอนว่า ไม่ได้อยากได้นะซันตาน่าเนี่ยมันอ่อนนะฮะมันกระโปงนะครับ ผมก็เลยต้องหา ID มาเปิดครับ แล้วก็วันนี้นะฮะตอนแรกกล่าวว่าจะไลฟ์นะฮะพอดีลูกโยเยนะฮะประมาณว่าไม่ยอมนอนนะ ก็พอจะกล่อมได้นะฮะก็มืดแล้วครับก็ไม่ไลฟ์ดีกว่า อัดคลิปดีกว่า โอเควันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นะฮะวิเคราะห์ gacha ครับนี่วิเคราะห์ตัวละครครับแล้วก็เปิด gacha Dream Collection ฮะถือว่าเป็นการ test rate ละกัน อาจจะไม่ได้เปิดใน ID หลักนะฮะเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นใดๆนะฮะไม่มีตัวไหนที่อยากได้แบบว่าจะบิ้วขึ้นเลยให้กูกดสัก100ลูกไม่มีเลยฮะ แต่ว่า Dream Collection ทั้งทีเนาะต้องมา test เกลือให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยครับโอเคครับก่อนที่เราจะไปกด gacha นะฮะเราเข้าสู่ช่วงการวิเคราะห์ก่อนครับก็ไม่น่านานนะฮะเนื่องจากว่าตัวละครใหม่นะครับมีแค่เพียง1ตัวละครครับนั่นก็คือราดุงก้านะฮะราดุงก้าครับมาเป็นสีฟ้าครับ สีฟ้าขับสโมสรนะฮะ ก็อย่างที่รู้กันแล้วว่ามันเป็นสาย debuff ครับส่วน stat เนี่ย มันน้อยนะ ก็เคยเกริ่นไปแล้วว่ามันน้อยนะครับเพราะว่า passive มันเป็น FBS สูงถึง 50% ครับ 64,000 ครับ Stamina 1,220 ครับ ตัวนี้นะฮะก็ บอกกับการเป็น DM นะฮะเป็นกองหลังก็คงไม่เหมาะนะฮะเพราะว่าจุดเด่นของมันคือการแย่งบอลกับตัดบอลนะฮะก็ดูกันได้ตรงนี้นะครับแย่งบอลครับ 12,800 ครับแล้วก็ตัดบอลนะครับ 12,000 ครับและ บล็อกนะฮะ 11,000 ครับ พลังอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากนะครับแต่ก็ APS 50% นั่นแหละมันจะทำให้มันดูโหดขึ้นนะครับ สำหรับราดุงกล้วยนะฮะ แย่งบอลนะครับก็แน่นอนว่าแทบไม่ติด top นะฮะ ส่วนท่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับ คือแม่งให้ท่าหมดเลยครับ 3 แนวนะครับ แย่งบอลตัดบอลและบล็อกนะครับ ให้มาครบเลยครับ ดีครับ ไม่ต้องไปขวนขวายหานะฮะ แล้วก็เรื่อง passive นะฮะ ABS 30 ครับ แล้วก็นี่นะฮะ บวก2ลบ4นะฮะ แล้วก็ลบสโมสรคู่ต่อสู้อีก 1.5 ครับ และตอนนี้นะครับ มีนี่นะฮะ ลดการปริมาณการใช้ความอึดนะฮะ 25% ครับ ทำให้ตอนนี้เหมือนมี stamina อยู่ประมาณ 1,600 นะฮะ ก็ถือว่าดีนะฮะ ผมได้คำนวณพลังไว้แล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่ผมบอกไว้เลยว่าถ้าลาดุงก้านะฮะ อยู่ในประมาณ 60 เหลือ stamina เกิน 60% อ่ะ ก็ถือว่าเถื่อนระดับหนึ่งเลยนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ DM นะฮะ ผมเลือกใช้บริการตัวที่มี auto ตัดบอลมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นครับ ตัวนี้เป็น debuff ด้วย ผมจึงไม่เปิดนะฮะ เก่งอยู่แหละ แต่นะ ถ้าไม่ใช่ใส่ debuff ผมว่าก็ไม่ควรนะฮะ gacha ดีกว่าครับ วันนี้ไม่ได้มีข่าวอะไรมากเนาะหรือเปล่า ไม่น่ามีหรอก เพราะว่าผมได้ไปเช็คมารอบหนึ่งแล้ว มันมีอัปเดตมาแค่ตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ผิดครับ ผิด
さあ、行くわよ。
มันมีอัปเดตมาแค่ตรงนี้นะฮะ ก็คือของใหม่ล่าสุดนี่แหละครับ Dream Collection นี่ฮะ ปรากฏเข้าไปดูมันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ส่วนเรื่องออนไลน์เนี่ย โอ้โห หลุดชิบหาย ผมเล่นได้นะ ในมือถือก็ยังหลุดน้อยหน่อยนะ แต่ใน BlueStacks หรือว่าใน MSI Player หรือเล่นในคอมเนี่ย หลุดชิบหายเลยฮะ ก็หวังว่ามันน่าจะแก้เร็วๆนี้นะ ซึ่งตอนที่มันอัพ Dream Collection มาเนี่ย ผมยังไม่ได้ไป test นะฮะ ว่ามันแก้ไขหรือยัง แต่เอาเป็นว่ามึงโหลดไม่ขึ้นช่างหัวแม่งฮะ gacha ดีกว่าครับ ก็ก่อน gacha ทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ สปอนเซอร์ของช่องผมนะฮะ ร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับ ใครอยากกด gacha นะฮะ ใครอยากหาซันตาน่านะฮะ ก็อย่าลืมใช้บริการร้านนี้นะครับ ร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับ รับบริการเติมเกม Captain Tsubasa Dream Team และเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ร้านนี้เติมด้วยบัตร gift card นะครับ ถูกกว่าเติมเองครับ ยิ่งตอนนี้นะฮะ บัตร gift card ราคาลงนะฮะ จะทำให้ถูกเข้าไปอีกขั้นนะฮะ คุณสามารถติดต่อได้ที่ QR code ด้านหน้าเลยครับ ไหนๆคุณก็จะเติมอยู่แล้วนะ ของถูกดีที่สุดนะฮะ ต่อมาครับ ถ้าใครต้องการฟาร์มเนื้อเรื่องนะฮะ ก็แอดมินพานุเลยครับ แอดมินจากเพจหลักนะครับ เนื้อเรื่องครับ 350 บาทครับ 3 วันจบนะฮะ อีเวนต์หรือวิ่งควายเก็บเหรียญอะไรพวกนี้เนี่ย 2 วันนะฮะ แลกได้ทุกอย่างครับ แล้วก็ raid นะครับ 200 บาทครับ ก็ติดต่อที่ซ้ายบนนะครับ แอดมินพานุนะฮะ เป็น Facebook นะครับ และแน่นอนครับ ทั้ง 2 ร้านครับ ปลอดภัย 100% แน่นอนครับผม ตัว ID ดองบอลก็ผมขายเองนะฮะ ปลอดภัยอยู่แล้ว ปลอดภัยอยู่แล้ว เอาน้องไทก้าขึ้นมาหน่อย ก็อย่างที่พูดแล้วนะ <laughs> สุดท้ายไอดีนี้ก็คงต้องไปแจกในไลฟ์หน้าแหละ มันมีอะไรอ่ะ มัน Dream Collection แล้วแบบ ไอตัวอัปเรตนี่แม่ง โอ้โห ซันตานัวเงี้ย ส่วนไทเกอร์บาร์มันก็เก่าแล้วปะ แถมตู้วาเลนไทน์ไปเลยไหม มา ตู้วาเลนไทน์ครับ กด gacha หมุนเอาสักรอบแล้วกัน เพื่อจะได้แบบ2ตัวละครยูโดเนาะ เพราะว่าตู้นี้ผมก็ไม่ได้กดนะฮะ โอ้โห เพิ่งเคยเห็น
行くぜ、見すぎ。
リスクを冒してでも攻めよう。
ทำดูดีนะฮะ แต่เกลือแน่นอนครับ ตู้วาเลนไทน์นะฮะ นั่นไง ว่าละ
中盤は俺が支配してやる。
ทำมาแบบมาครบอะไรอย่างงี้ เกลือ
必ずナンバーワンストライカーになってみせる。俺が brazil の切り込み隊長。
กูรู้สันดานมึงดีเคแล้ว เรียกกันได้ว่าเกลือไม่พักนะฮะ
トータルフットボールをなめるなよ。俺はカンポグランデから来たペペ。
ผมรอตู้ next dream นะฮะ ตู้ next dream ของเดือนนี้ ไอดีรองน่าจะได้เปิดอยู่ ส่วนไอดีหลักก็ถ้าไม่โหดจริงก็คงไม่เปิดนะฮะ
ボールを前線につなげる。
ห้าม รอบเดียวพอครับ รอบเดียว รอบเดียวมันควรได้2ตัวเลยนะ อ้าว มีชานว่ะ อยากเห็นแสงรุ้งนะฮะ ของวาเลนไทน์นะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน
行くぞ、美咲。
เย็ดเค ทำไมเป็นสีดำ อ๋อสีช็อกโกแลตใช่ไหม
君とプレーできて楽しいよ。
จัดไป ดึงลุงครับ โอ้โห โรเบโต้มึงหล่อมาก
wakabayashi だけには
มาแล้วครับ เคน SR นะฮะ
スタミナが僕の持ち味だ。
持ち前のガッツで頑張る。僕は心臓病なんかには負けない。
俺が真のスピードスターだ。中盤は俺が支配してやる。
เรียบร้อยครับ
俺の二段
มาเลยครับ เคนนะฮะ หัวโล้นมาเลยครับ
ゲームメイクなら任せておけ。
หลุดเลทนะฮะ ตามสภาพครับ ต่อไปครับ สเต็ป3นะฮะ การันตีหน้าตู้ครับ ไม่ใช่การันตี SSR นะฮะ SSR 1ตัวครับ สำหรับสเต็ปที่3นะฮะ คือไอ้2ตัวนี้เนี่ย ใครเปิดก็ต้องแบบว่าต้องมีคู่กันนะฮะ
行くぞ、美咲。
君とプレーできて楽しいよ。
ก็สวยอยู่ ขอ2ลูกแล้วกัน โอ้โห ลูกเดียวแน่ๆเลย นั่นแหละครับ ลูกที่การันตีนั่นแหละ เออเฮือเหี่ยวงะ โอ้โห
芸術的なサッカーを見せてやる。
ยังไม่มีหน้าตู้นะฮะ ผมว่าไม่ครบแน่นอนเลยว่ะ
ヘディングなら負けないぜ。ゲームメイクなら任せておけ。初めからエンジン全開でいくぜ。
ยากแท้ ยากจังวะ
俺も全日本のメンバーなんだぜ。俺たちは一人ずつだって。熱血根性で
มึงเกลือจังวะ
俺だってフランス代表の。
มีชาร์จว่ะ เดี๋ยวมีชาร์จนก4ตัว
今夜はギロッポンだな。
เฮ้ยมาว่ะคริสฮาร์ด โอเค
バレンタイン。
คริสฮาร์ดมา2ไอ้เหี้ยตู้ 3% มา2มันต้องมาสักตัวแล้วปะ
ゲームメイクなら任せておけ。
จัดไปเคน
若道流空手の真髄。
โอเค หนวด
精一杯頑張るよ。
ที่หนวดนะฮะ
ミドルシュートが得意だぜ。
พ่อหนุ่มหนวดสวย
わしはフィールドのペテン師。
ปั้งก็ให้โรเบโตนะฮะ
ボールは友達だ。
ก็ยังดีนะ
いいゲームをしよう。
สเต็ปสุดท้ายครับการันตีหน้าตู้1ตัวนะฮะขอเป็นนิตะเพียวๆเคนนึงไม่ต้องแล้ว
一人負けんなら任せ
เพราะว่าเคนต้องการนิตะนะฮะเพราะว่าท่ามันต้องใช้ร่วมกับนิตะนะฮะ
俺たちは一人ずつだ。
ขาดนิตะไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นสเต็ปสุดท้ายขอให้ครบครับ ตอนแจกอ่ะคนจะได้อยากได้ไง ชู
行くぞ、美咲。
君とプレーできて楽しいよ。ハッピーバレンタイン。
Happy Valentine มาลูกเดียวครับนิตะ อาเฮือกูว่าแล้วบวก 1
大丈夫だ。ゴールは俺が守ってみせる。
<laughs>
ランプの攻めと同じ。
เพื่อสิ่งใด
必ず力になってみせます。
พอครับพอ
持ち前のガッツで頑張る。
มาเราไปดูตู้ที่แบบว่า สร้างสรรค์ชีวิตดีกว่าครับ
これでまたみんなと
DC นะฮะ
青い信号は
สิ่งที่ผมกำลังทำต่อไปนี้นะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้ ID ดองบอลนะฮะ
俺はもう一度サッカー。
ID แบบว่าเอามา test rate หรือว่า ID ที่แบบ ID ใหม่ที่เอามากดเล่นตอนจิบกาแฟอะไรเงี้ยก็อย่าไปกดนะครับไอ้ตู้นี้นะฮะเพราะว่าผมว่าถ้าไม่เล่นทีม debuff เนี่ยต่อให้เล่นทีม debuff นะโอ้โหอัพ rate ตัวที่ต้องการตัวเดียวเนี่ยมันโคตรรวดร้าวนะฮะ ไปครับดูซิจะไปจบที่กี่ลูกนะฮะสำหรับราดูก้านะฮะ ได้ราดุงก้ามาคือหยุดนะครับไม่ต้องครบนะฮะ เอาตัวเดียวครับ
これが進化した神。サッカーは常にダンディーじゃなきゃならない。マルシオとのダブルボランチなら、キック力ではこの俺がチーム。
มันช้าตรงนี้แหละไอ้พวก
トンサワット兄弟の
ID ใหม่ๆ
俺は10 年に1 人出るか出ないか。
ต้องแบบว่าไอ้พวก SR ต้องมาเสนอหน้าแบบ เนี่ยเราไม่เคยได้ไงขึ้นนิวอะไรเงี้ย
俺は世界最
ซึ่งแม่งช้านะฮะ
鉄壁の守備を披露してやろう。
เอาเป็นว่า step แรกนะฮะเกลือครับ
行くぜ。
หมอตีที่2ครับไม่ได้อยากสุดซอยนะฮะถึงจะเป็นแบบ ตู้ที่แบบว่าหรือว่า ID ที่แบบว่าเอามา test rate นะฮะแต่ จากทรงแล้วแม่งเชี่ยตู้
行くぜ翼。
DC ก็คือตู้ DC วะ จัดไปครับ
俺たちのルチャ殺法を止め
อีก 10 SR ครับ
一点も決めさせない。
อิ่มๆครับอิ่ม
俺は雲男。どんな
เฮ้ยตู้มึง 5% กดตู้ผิดหรือเปล่าวะเนี่ย
いいゲームをしよう。俺が絶好のセンタリングを。
โอเคเริ่มเร็วเริ่มเร็ว
初めからエンジン全開でいくぜ。
เพราะว่าตัวซ้ำนะฮะเริ่มมีซ้ำ
俺の右足は断然。
มาต่อ
行くぜ。行くぞ翼くん。おう、美咲くん。
3 มัลติ รวด
キャプテンとのコンビプレーは最強だ。
คึ้มอยู่ในใจ
これでまたみんなとサッカーができる。
相手が強いやつほど。
เกินไป
行くぜ。
アマゾンに比べたら。
イングランドの誇りにかけて。
僕はこのユニフォーム
3 มัลติผ่านไปครับอย่าว่าแต่ลาดุงก้าหรือตัวหน้าตู้เลย SSR กูยังไม่เห็นเลยเนี่ย เยอะไปเปล่าเคแลบ อ้าวมีฟุ้งฟิ้งว่ะ ต้องมาได้แล้วนะฮะสำหรับ SSR ครับ EK ฟู
腕を上げたな、翼。
มาครับ
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
อ้าวอาจจะ2ลูกก็ได้ครับระลึกชาติสีม่วงนะฮะ เอ้ย3ลูกโอ้โหบนแม่งมา3เลยเฮียกูว่าจบที่สเต็ปนี้นี่แหละ เฮ้ย
サッカーボールは
ราดุงโอ้ yes จบนะฮะโอ้โห 200 ลูกตู้
俺が全力でサポートしてやる。
DC ทำไร ID ดองไม่ได้นะ
俺がいる限り。
ที่ ID หลักคุณแม่งสุดซอยนะฮะ
俺たちは一人ずつだってすごい。
เอาวะอย่างไรก็มาไวครับ
芸術的なサッカーを見せてやる。
โอ้โหซันตันหน่วยนะฮะ
世界の頂点に立つのは
โอ้โหถ้าเป็นไทเกอร์ไบตัวนี้ไม่คอนเทนต์เลยนะฮะโอ้ไม่ใช่ครับซันตันหน่วย2ตัวนะฮะโอเคครับโอเค200ลูกนะฮะ
トータルフットボールをなめるなよ。
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะไม่รู้ว่าคุณจะกดไปทำไมนะฮะแต่มันก็เป็น ID ดองบอลอะเนาะ ส่วน ID หลักนะฮะก็ขอให้เฮงๆแบบนี้นะฮะเดชะบุญแบบที่ผมได้แจก ID ไปบ้างเนี่ย ขอให้บุญวาสนานะฮะพาส่งให้ ID หลักของผมนะครับกดแบบ200ลูกแล้วแบบตัวที่ผมต้องการมาแบบนี้บ้างนะฮะ ส่วนใครที่คิดจะกดนะครับก็คิดกันดีๆคิดหลายๆตลบนะฮะ ถ้าคุณเล่น debuff pure เนี่ยมันก็พอได้นะแบบว่า debuff pure แล้วไป ID ดองด้วยแบบบอลเหลืออะไรเงี้ยตู้ดีซุปเปอร์ดีไม่ได้กดมากเก็บบอลไว้ลองกดดูได้ครับเพราะว่ามันเป็นตัว debuff เนาะ ส่วนใครเล่นแบบว่า ทีมปกติแล้วพิมพ์อยากได้ไทเกอร์บาร์เนี่ยก็ลองคิดดูใหม่นะฮะคิดดูอีกทีครับ เพราะว่าชไนเดอร์นะฮะมันก็ไม่ได้ top ไปแล้วครับเพราะว่ามันออกมาตั้งปีนึงแล้วอะจะปีแล้วอะ มันก็แบบตกรุ่นไปตามกาลเวลาเคมันยังยิงแรงอยู่นะ ยิงแรงมากๆอยู่แต่ถามว่าที่สุดไหมก็ไม่ใช่แล้วนะฮะ คิดดูดีๆครับสำหรับใครที่จะกดนะครับและวันนี้นะครับผมต้องไปก่อนแล้วฮะไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหรือไลฟ์ถัดไปนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ สวัสดีครับ